เดี๋ยววันนี้กุ้งพามาดูนะครับ ชุดแต่ง XL Plus แบบ Raptor เหมือนแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันเลย สวัสดีครับ อยู่กับกุ้งนะครับ กุ้งอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดเพชรเกษม 77 เหมือนเดิม เดี๋ยววันนี้กุ้งพามาดูชุดแต่งตัวนี้นะครับ ตัวนี้ Raptor สีน้ำเงินเฮ้ยมีด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่มีนะครับ ตัวนี้เป็นชุด XL Plus นะครับ เป็น 4 ประตูตัวยกสูงตัวที่ราคาไม่แรงมากนะครับสำหรับตัว 4 ประตูยกสูงตัวนี้ XL Plus ก็แต่งแบบ Raptor Style เลยนะครับ ก็มีอะไรบ้างนะครับ ชุดแต่งคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวกุ้งพาไปดูทีละชิ้นนะครับ เรื่องของความสวยงามความลงตัวนี่เลย เรามองจากด้านข้างนี่ นึกว่าตัว Raptor จริง ๆ เลยใช่ไหมฮะสำหรับลูกค้าบางคนที่อาจจะดูไม่ออกนี่ ก็อาจจะคิดว่าเป็น Raptor จริง ๆ เลย แต่จริงๆเขาคือ XL Plus นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูก่อนเลยนะครับ กระจังเนี่ยด้านหน้าตัวนี้ปกติเลยเนี่ยตัวของศูนย์เนี่ยมันจะเป็นตัวโลโก้ Ford นะครับไม่ใช่ FORD แบบนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวฟอนต์แบบ Raptor นะครับก็คือเลือกสีเลือกฟอนต์ได้นะครับเอาแบบ two-tone หรือว่าสีล้วนได้นะครับถ้าตัวนี้จะเป็นสีดำล้วนนะครับแต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ที่เป็น two-tone ที่เป็นสีตัดก็คือสามารถระบุลงไปตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวกระจังด้านหน้านี่ครับมีไฟ 3 จุดให้ด้วยนะครับเพิ่มความโดดเด่นหรือว่าเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยเวลาเราขับรถตอนกลางคืนนะครับมันจะสังเกตได้ง่ายขึ้นเพราะมันมีความโดดเด่นขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับเด่นๆเลยนะครับก็นี่ครับจะมีการเปลี่ยนในส่วนของตัวชุดโคมไฟด้วยนะเพราะว่าโคมไฟเดิมของตัวรถเนี่ยจะเป็นแบบ multi-reflector จะเป็นลำแสงสีเหลือง จะไม่ใช่หลอด LED แบบนี้ ตัวนี้ เอาโคมไฟแบบตัวแท้ของตัวWildtrak 4x4 ที่เป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED มาใส่เลยนะครับนี่ มีความสวยงามขนาดไหนครับลองดูได้เลย มีไฟ LED ตัวที่เป็นไฟวิ่งกลางวันนะครับแล้วก็มีไฟลูกแก้วอะไรต่างๆ ให้ครบหมดเลยสำหรับตัวไฟนะครับตัวนี้เด่นสุดเลยก็คือด้านหน้าที่เรามีเปลี่ยนนะครับก็คือไฟเลยนะครับนี่ชุดแต่งในส่วนของตัว Raptor Style นะครับนี่กันชนนะครับกันชนแบบ Raptor Style นะครับผมก็คือเวลามองแล้วเนี่ยมันจะ match กับตัวกันชนเนี่ยทำให้มันเหมือนกับตัว Raptor จริง ๆ เลยนะครับสำหรับชุดแต่งตัวนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นคิ้วสไตล์เหมือน Raptor นะครับจะเป็นประมาณ 5.5 นิ้วนะครับเป็นแบบนี้ แต่ว่าคิ้วล้อตัวนี้จะไม่มีแบบหมุดหลอกนะแล้วก็ในส่วนของตัวล้อนะครับ อันนี้ลูกค้าสามารถเปลี่ยนหรือว่าจะใช้เป็นตัวแบบยางแบบ AT หรือว่าเป็นแบบ MT ได้นะครับ แต่ว่าลูกค้าท่านนี้ชอบในส่วนตัวยางที่เป็นแบบเดิมๆจากโรงงานก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมแม็กกับยางนะครับเรามีแบบให้ลูกค้าเลือกนะ สนใจแบบไหนชอบแบบไหนทักมาได้นะครับ เรามีแบบให้เลือกก่อนนะครับผมที่จะติดตั้งนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านอื่นกันต่อนะครับ ตัวด้านข้างนะครับ ตัวนี้มีการติดตั้งเบ้ารองมือจับกันรอยให้ด้วยนะครับ เบ้ารองมือจับเนี่ยก็กันรอยขีดข่วนที่จะเกิดขึ้นกับตัวรถได้นะครับทำให้สีรถเนี่ยยังคงใหม่แล้วก็สวยงามเสมอนะครับผมคิ้วกันสาดด้านบนนะครับก็ทำหน้าที่ในการป้องกันเวลาเราลดกระจกลงครับไม่ให้คนอื่นเห็นว่าเราลดกระจกลงนะครับก็คือระบายความร้อนหรืออะไรต่างๆ เวลาเราไปจอดตากแดดนะครับสำหรับตัวนี้คิ้วกันสาดติดตั้งให้ แต่ว่าคิ้วกันสาดเนี่ยมันก็จะมีเสียงนิดนึงนะครับเวลาลูกค้าขับรถเร็วๆสำหรับลูกค้าที่ชอบเสียงในห้องโดยสารเงียบๆอาจจะลองพิจารณาดูนะครับว่าตัวนี้อาจจะไม่ต้องติดก็ได้นะครับสำหรับตัวคิ้วกันสาดเพราะว่าตัวนี้มันก็มีทั้งข้อดีและมีทั้งข้อจำกัดในเรื่องของตัวคิ้วกันสาดนะด้านบนตัวนี้นะครับขอบกระบะนะครับตัวนี้เราติดตั้งให้ เป็นตัวนี้ครับเป็นบาร์นะครับตัวนี้เป็นบาร์ทรงใหญ่นะครับก็คือเป็นบาร์แขนยาวและที่สำคัญนะครับตัวนี้เป็นบาร์ของตัว Outlander มีไฟเบรกดวงที่ 3 ที่อยู่ ด้านหลัง roll bar ด้วยนะครับเวลาเราเบรกเนี่ยไฟเขาก็จะติดนะครับเวลาไฟติดเนี่ยมันก็จะเพิ่มในเรื่องของความโดดเด่นและความสว่างเวลาเราขับรถกลางคืนนะครับเพิ่มความปลอดภัยด้วยประมาณนั้นเลยสำหรับตัว roll bar ที่มีไฟนะครับผมด้านหลังเนี่ยเรามีเปลี่ยนตัวนี้ให้ด้วยนะครับก็คือไฟท้ายปกติไฟท้ายเนี่ยมันจะไม่ใช่ LED นะครับแล้วก็จะไม่ได้ติดเต็มเส้นแบบนี้ด้วยนะครับผมจะติดแค่ครึ่งเดียวถ้าเป็น Wildtrak ตัว 6 speed นะแต่ตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับติดก็คือจะติดยาวเลยแบบนี้เลยนะครับผมเป็นไฟท้าย LED แบบรมดำนะครับด้านหลังนะครับตัวนี้เราก็มีติดตั้งในส่วนของตัวกันชนเพิ่มไปด้วยนะครับอันนี้เป็นกันชนทรงศูนย์นะครับนี่เขาเรียกว่ากันชนทรงศูนย์นะครับเหมือนกับตัว XLT ก็พูดง่ายกันชน XLT แหละเอามาใส่ตัวนี้เพราะว่ารุ่นของ XL Plus เองถ้าเกิดเราไม่แต่งอะไรเลยมันจะไม่มีกันชนท้ายนะสำหรับตัว XL Plus นะครับผมสำหรับชุดแต่งคันนี้ก็ประมาณนี้ครับแต่ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่สนใจจะแต่งแบบเพิ่มจากนี้นิดหน่อยหรือว่าจะลดจากอะไรลงไปบ้างลองทักมาคุยกันได้เดี๋ยวกุ้งขึ้นเบอร์ไว้ประมาณนี้นะครับผมต้องการแบบไหนก็ทักมาได้เลยนะครับยินดีให้บริการสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณครับ